สวัสดีค่ะ วันนี้วายได้กลิ่นนะคะ กลิ่นของ เนี่ย ดอกวาสนาเนาะ วันนี้ดอกวาสนาบานแล้วนะคะ หอมมากเลยนะคะ ก็เลยเดินชมมา เมื่อวานนี้วายถ่ายแบบที่เขายังไม่บานเนาะ แต่วันนี้เขาบานแล้วนะคะ สวยด้วยไหม นี่นะคะ แล้วมีกลิ่นหอมมากนะคะ มีกลิ่นหอมด้วย เดินผ่านเข้ามาเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าดอกวาสนาจะหอมเนาะ เพื่อนๆไม่เชื่อลองไปดูนะคะ นี่เห็นไหม จะบาน เมื่อวานนี้จะเป็นสีโอรสนะคะ แต่วันนี้เขาจะมีสีขาวเป็นเกสรเนาะ เป็นเกสร นี่คือการบาน การดอกบานของดอกวาสนาเนาะ นี่นะคะ เนี่ยจะสวยงามมากเลยเนาะ สวยงามมากเลย เมื่อวานนี้เจอสีโอรสนะคะ แต่วายคิดว่าจะเป็น ดูดิคะ เพื่อนๆว่าสวยไหม มันเป็นธรรมชาติเนาะ นี่ไงเด็กแบบเอาตัวอย่างนะคะ เมื่อวานวายถ่ายแบบนี้นะคะ นี่ไงนะคะ ข้างบนสูงสุดเนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ เมื่อวานวายถ่ายแบบนี้นะคะ เมื่อวานถ่ายแบบนี้เนาะ ดอกตูมๆนะคะ แต่วันนี้ลดลงมา ลดลงมา นี่ไง ก็จะเป็นดอกที่บานนะคะ นี่ไง เห็นไหม จะแตกต่างไหมคะ จะแตกต่างกันไหม นี่ไง คือเขาจะบานนะคะ นี่เขาจะบานจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ไล่กันไปดูนะคะ นี่ไง เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหม มันจะเป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งเนาะ ในระหว่างที่การเปลี่ยนสีหรือว่าการบานสะพรั่งของดอกวาสนาเนาะ เนี่ย ดูนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ โน้นไง เมื่อวานในวัยถ่ายแบบนี้เนาะ โอ้ย เงยคอนะ อ่ะ ดูท้องฟ้าไปด้วยเลยนะคะ ท้องฟ้าก็จะมีปุยเมฆเนาะ มีปุยเมฆเนาะ โอเคนะ อันนี้วายเดินผ่านมาไม่มีกลิ่นหอม โชยมาต้องจมูกเรา โอ้ย เอ๊ะ อะไร กลิ่นอะไร ก็เลยลองมาดู โอ้ วาสนาบานนะคะ แต่ไม่รู้ว่าหน้าข้างหน้านี่จะบานไหม เดี๋ยววายพาไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตามมา เนี่ย โอ้ย ต้นข่อยวายยังไม่ได้ตัดนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพนี้อยู่เนาะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าเนาะ ตามมานะคะ ก็จะรกหน่อยนะคะ เดี๋ยววายจะพามาดูอีกต้นหนึ่งว่าจะบานไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโมเมนต์ใหม่หนึ่งเนาะ นี่บานหมดเลย ดูดิ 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 ดูสิคะ ตามคลิปเก่าไวๆนะคะ เมื่อวานนี้ไวๆถ่าย เขาจะยังไม่บานนะคะ นี่นี่เขาบานแล้วเห็นไหม โอ้โห สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยว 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 เอาให้ชัดเจนเลยนะคะ เนี่ย มีลูกตัวมิ้มนะคะ ตัวมิ้มมา นี่ไงตัวมิ้มนะคะ ที่ตอมอยู่เนี่ย ตัวมิ้มนะคะ มิ้มนะคะ ไม่ใช่ผึ้ง นี่มิ้มนะคะ เห็นไหม เห็นไหม ถ้าใครตามคลิปไวๆเมื่อวานนี้นะคะ ไวๆจะถ่ายตอนที่เขายังตูมๆนะคะ เนี่ย ตอนนี้วาสนาเราบานสะพรั่งแล้วนะคะ โอ้ โอ้ สวยงามมากเลย ดูสิคะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ธรรมชาติทั้งชาติสร้างมาจริงๆเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้วายๆเนาะ ใกล้จะสิ้นปีใหม่แล้วเนาะ เอ้ย ใกล้จะสิ้นปีเก่าแล้ว ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามไวๆนะคะ